นะครับ ก็กลับมาอยู่ในซีรีส์ Roblox นะครับ ครับกับผมเองนะครับ XDIN21 วันนี้เราจะมาเล่นเกมฆาตกรกันครับ ผมได้ซื้อ skin เรามีตัวละครให้เลือกนะครับว่าเราจะเป็นตัวไหน เช่น ไอตัวนี้ก็ผมจะเรียกมันว่า Among Us แบบสมจริงแล้วกัน แล้วก็ไอตัวตลก แล้วก็คุณยายแกนนี่ แล้วก็ชักกี้ Jeff the Killer อันนี้ Jeff the Killer แบบไม่มีปาก อันนี้ Slender Man จริงๆ มันก็มีตัวละครอีกมากมาย เช่นซอมบี้เด็กน้อยอายุ10ขวบที่โดนผีสิง แล้วก็ werewolf แล้วก็คุณหมอโรคจิตจากโรงพยาบาลจิตเวช แล้วก็เฟรดดี้ครูเกอร์ แล้วก็คนม่วงจาก Five Nights at Freddy's แล้วก็ Plague Doctor ที่มาจากยุคสมัยยุคกลางของยุโรป แล้วก็ Siren Head แล้วก็ตัวตลกสุดน่ากลัว แล้วก็จิ๊กซอจากเรื่องซอ แล้วก็ไอหุ่นที่ไหนก็ไม่รู้ที่คนนั้นถูกฆ่าแล้วก็ฝังศพแล้วก็เอาผ้าอันนี้มาคลุมหัว แล้วก็คนใส่ชุดสูทแล้วก็หุ่นไล่กา อันนี้หัวฟักทอง อันนี้เชฟจาก MasterChef อันนี้ไมเคิลไมเยอร์ อันนี้เจสันนะครับ แล้วอันนี้ก็คือผีสครีม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า มาจะตัดไปตรงที่ผมจะเริ่มเล่น เล่นเป็นตัวเองแล้วกัน หรือว่าจะสุ่มเล่นเป็นตัวเองเนี่ย แล้วผมจะใช้มีด มันไม่มีผลต่อผู้รอดชีวิตแบบ มันแค่แบบเป็น skin ไว้โชว์เท่ๆเฉยๆอะ มันไม่มีผลต่อผู้รอดชีวิตอะ บอกสมมุติว่า อันเนี้ย ไอสีเขียวๆเนี่ย ทุกคนว่า เอ๊ะ มันอาจจะเป็นพิษกับผู้รอดชีวิตไม่ โอเค เข้าใจนะ มันไม่มีผล มันเป็นแค่ skin นั่นก็สามารถใส่โค้ดเพื่อรับของต่างๆ อันนี้สามารถดูได้ ดูมนุษย์กล้วยที่กำลังฆ่าคนอื่น คนอื่นก็สามารถเอาน้ำมันมันไปได้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกแล้วก่อนน้ำมันใช้ทำอะไร ตัดไปก่อน ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตได้ว่าเสียงผมทำไมแหบนิดหน่อย ก็แน่ละเพิ่งตื่นจากการหลับไหล ไหลมาประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยแหละ และก็มาเล่นเกมนี้ สามารถคุยกับเขาได้คนนี้ เอ๊ะผมอ่านไม่ออก ผมเป็นคนไทยนี่ อันนี้เป็นเครื่องขุดเจาะนะครับ สังเกตไอ้ตรงเขียวๆตรงนี้ครับ คือแถบที่ จะให้เราสะสม อ๋อมันก็ชนะ สะสม อะไรสักอย่างนี่แหละทำให้เรา ได้ไอ้เจมสีม่วงๆนี่มาจากต่างดาว เจมจากต่างมิตินะ เราสามารถกดอะไรได้ไม่รู้ มาเรามานั่งรอบกองไฟแล้วตัดไปตรงที่ผมชนะแล้วตัดไปตรงที่ผมได้เล่นสุ่มนะครับ เขาจะสุ่มนะครับ ตอนเวลามันแบบช้าๆที่เราคิดได้เลยว่าเราจะสุ่มเจสัน ฆาตกรสุดโหดในหนังเรื่อง Friday the 13 ศุกร์13ฝันหวาน โอเคนะครับ เราสามารถเก็บขวดไปขายได้ครับ อันละบาท2 บาทแล้ว นี่ยังมีระบบตู้นะครับ ให้เราซ่อนได้ ได้ครับ มีระบบตู้ โคตรสมจริงเลย โอ้ มีถ้วยรางวัล เก็บถ้วยรางวัลก่อน สังเกตตรงนี้ครับ มันจะมี รูปขวดนะครับรูปขวดตรงแบบ3/10นะครับ ตรงหมายตรงเลขตรงนี้ โอเค ผมเก็บไป มาหาของแล้วเก็บไปขาย เราสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ โอ้ยกุญแจสีม่วง กุญแจสีม่วงสามารถเก็บ หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วสวยแล้วไงสวยแล้วไงสวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วโอ้เพื่อนไอ้ตรง4/10นี่มันจะบอกเวลานะ บอกการตายของผู้ รอดชีวิตนะครับว่าเขาจะตาย เขาจะตายครับโอ้ทำเสียงตู้โคตรดังเลย โอเคมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอเคนะครับเฮลมีโอเคโอเคขอชุบก่อนเพื่อนขอชุบก่อน เรามีโอ้โหแล็ปท็อป แล็ปท็อปใครเอาแล็ปท็อป โอเคครับโอเคนะโอเคมันอยู่ตรงนู้นสังเกตจากผู้รอดชีวิตนะครับว่ามันขึ้นว่า no นะครับ no no สามารถชุบชีวิตได้ก็หมายความว่าฆาตกรอยู่ตรงนั้นนะครับ เราต้องแอบไปนะ เฮ้ยดูเหมือนว่าจะทัน จะทัน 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 โอ้ไม่ทันแล้วนายไม่มาหาเราเองนี่เก็บตะเกียง เก็บตะเกียงข้างทางไปขาย ก่อน ดูเหมือนว่า ฆาตกรตัวนี้จะโหดมากๆเลยนะเก็บเชือก เพราะว่าแบบ เขาน่าจะฆ่าคนหลายคนนะระวังครับสังเกตออร่าสีแดงๆครับถ้าจอเรามืดเมื่อไหร่ ถ้ามืดสุดๆเลยเนี่ย รับรองเลยฆาตกรอยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้เรามากที่สุดโอเคครับฆาตกรอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาเป็นสายโซนนะครับ zone player เขาจะ zone player นะครับเขา zone player โอเคน้ำมันนี่สามารถเอาไปเติมจรวดได้แล้วกุญแจที่ผมเก็บสีม่วงๆสามารถเอาไปไขอะไรได้ก็ไม่รู้ถ้าเรารอดได้นะ โอเคน้ำมันสามารถทำอะไรได้ผมไม่รู้ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตอยู่2คนแล้ว 2คนแล้ว แล้วไอ้นั้น แล้วไอ้เจสันมันมาด้วยนะ ระวังระวังระวัง ถ้าขึ้นออร่ามืดๆเมื่อไหร่แล้วก็เราตายแน่ ถ้าขึ้นเสียงแบบดึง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 อะไรพวกเนี้ยรับรองเลยฆาตกร อยู่ตรงนั้นแน่นะ 10/10 แล้ว อ๋อหมายถึง 10/10 นี่อาจจะเป็นแบบ เราสามารถออกได้โอ้โหกระเป๋าเต็ม เราไม่สามารถเก็บได้แล้ว โอเคโอ้โหเก็บของไม่ได้แล้ว เพราะว่าอ๋อ กุญแจ เจอกุญแจแล้วครับไอ้ 10/10 ที่ของไผ่เป็นแบบของที่เราจะเก็บอยู่ในกระเป๋าไอ้ดูครับผู้เล่นคือผู้เล่นที่อยู่ด้านล่างครับ ผู้เล่นที่อยู่ด้านล่างครับ ผู้เล่นที่อยู่ด้านล่างคือแบบคน ที่ยังไม่ตายครับ เจสันว่าเจสันว่าเจสัน มาออกได้แล้ว ออกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เราสามารถขายได้ ขายเพื่อเอาเงินนะครับ เย่เรารอดจากการฆ่าแล้วเรามีกุญแจสีม่วงติดมาด้วย กุญแจสีม่วงนี้เขาต้องการกุญแจสีม่วงใช่หรือไม่มาเราได้ skin มีดนะ ถ้าเอากุญแจสีม่วงมาให้เขาได้ก็จะได้ skin มีด ส่วนอันนี้สามารถเติมได้นะครับถ้าคุณอยากให้มันเต็มคุณต้องมีถังน้ำมัน10แกลลอนนะครับโอ้โหเกือบพูดว่าเป็นถังละ มันเรียกว่าแกลลอนนะครับเห็นอุกกาบาตตรงนั้นได้ไหมผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ช่างมันโอเคตัดไปตรงที่ผมได้เล่นผมจะเล่น ฆาตกรเป็นแบบนี้นะครับคนโรคจิตนะครับคนโรคจิตว่าผมจะได้เป็นหรือเปล่า โอเคฝันไปเถอะผมไม่ได้เป็นเลย ฆาตกร คนที่สองเจสันคนดีคนเดิม หายแล้วมีดมันก็ออร่าซะทีเดียวโอเคผมเกิดตรงห้องนี้แล้วโอ้โหยาละการมองเห็นโคตรดีเลยยาละการมองเห็นนะ เข้าไปที่ห้องน้ำหญิงนั่นเผื่อจะมีของโอเคไม่มีอะไรให้เก็บเลย ช่องนี้กัน ห้องน้ำชาย ใช่พี่กล่องสามารถเก็บกล่องไปได้ครับ ฆาตกรมาแล้วสวยแล้วมี5 นาทีนี่ ชิบหายแล้วฆาตกรอยู่ตรงนี้เนี่ยมี5 นาทีนะครับ ในการที่จะหาทางออกครับมี5 นาทีเอาชีวิต ฆาตกรอยู่ตรงนี้ ซ่อนเลยเพื่อนซ่อนเลยขอเก็บก่อนขอเก็บ pickaxe ไว้ก่อนนะ โอ้น้ำมันแกลลอน เจอน้ำมันแล้วเหลือต่อไปก็แค่กุญแจถ้าเจอกุญแจที่ โอเคครับง่ายถ้าเจอกุญแจก็คงดีเนาะ กับเพื่อนสุด epic นะครับครับเพื่อนเราเหลือ ห้าคนนะครับรวมกับผมเป็น6นะครับ หากุญแจกันหากุญแจโอ้โหเจอกุญแจแล้วเจอน้ำมันด้วยน้ำมันผมเก็บไม่ได้แล้วอะ ว่ามันแบบ ไหนดูฆาตกรเนี่ยฆาตกรอยู่ไหนถ้าฆาตกรเจอเราดิเราซวยเลยนะ วิทยุเราสามารถ เก็บน้ำมันเก่าๆโอเค ฆาตกรแม่งอยู่ตรงนั้น โอเคเพื่อนไปชุบชีวิตแล้ว โอเคนะครับ ตัดไปกันนะครับ ผมก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ 1 วินาทีสุดท้ายทางออกก็เปิด เย้1 นาทีสุดท้ายทางออกก็เปิด ขายของ เราก็ได้น้ำมันมาพร้อมกับกุญแจครับไป โอเคครับ เราได้น้ำมันกับกุญแจนะครับ ดีเลย โอเค เดี๋ยว จะเล่นฆาตกรให้ดู ตัดในที่สุดผมก็เลเวล 9มา ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหนีฆาตกรสุด epic ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย ฮ่าฮ่า